นี่ อืมไม่ใช่ดี ตายแล้วเออ
เอาดูตา
นี่4 โมงแล้วนะ จะ5 โมงแล้วแม่นึกว่า ไม่6 โมงที ไปส่งให้ถึงนู่นน่ะ ไม่กล้าหรอกเห็นตัวหนังสืออย่างนี้ไม่กล้าเอาอะคนอะ
ดูดิมีอะไรบ้าง
กระเทียม
ดูออกมาดูดิเอาหยิบออกมาทีละอัน หยิบออกมาเลยฮะหยิบเอง
นี่อะไร โอ้ยแม่อยากกินอยู่ดีๆเออ
อะไรหมูฝอยเหรอ อะไรนะ ยาหม่องอันนี้ นั่นอะไรอ่ะ
ยานวด แหมไม่รู้เอามาอีกไม่ซื้อมาขอบใจ
ไข่เค็มแตก
ไหนตังค์ลูกอะ มีตังค์เปล่า
ฮะ
มีตังค์เปล่า
ตังไหนเล่า นี่อะไรฮะ
ไม่แน่
จดหมาย
ฮะ
อะไร เอ๊ะ
สาธุมันรวยๆ10 ล้าน100 ล้านนะลูกนะสาธุ
จะเอาทิ้งแล้วนี่เมื่อกี้ ยิ้มทันทีเลยเห็นตังค์อ่ะเออ
เออสาธุสาธุ
เอาของอื่นดูก่อนนี่มีปลานี่
มันมีอยู่ก็จะเปียแชร์จะได้คืนเส้น2,000ก็ยังดีวะ
ปลาหมึกนี่น่ากินนะ
อ๋อกินปลาหมึกกันเหรอลูก
ไอ้ไม่สนใจไอ้ของอะนะ
เออ โอ้
เออ
แม่อ้อยมีพัสดุ
มา
โอ้
เออ
ยหลายตังค์ หลายร้อยนะ
อะไร
ปลาสลิดใช่ไหมลูก
อวยพรป้าอ้อย
อ้อยเอ้ยขอให้รวยๆเป็นร้อยล้านนะลูกขอบใจมากของที่ส่งให้แม่แม่รับแล้วนะลูกเอาสาธุสาธุสา
อืม อืม
ธุ หลายๆหนนะ
เอาพูดหน่อย
ขอให้รวยรวยรวยเป็นร้อยล้านนะลูกสาธุสาธุสาธุแม่รับแล้วของกี่อย่างหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่าง
อืม อืม
ขอบใจลูก
โอเคสาธุอ่ะ
Basang-basa ang dito ba'y damang-dama sa akin?